สวัสดีจ้าหมู่เจ้า มื้อนี้ข้อยเฮ็ดงานแล้วแล้วข้อยก็พาหมู่เจ้าเข้าป่า เข้าป่ามาหาเก็บผัก เก็บผักชีล้อมว่าซั่น พู้นน่ะ งามงาม แม่นหมดนี่ล่ะนี่ แม่นหมด หลายหลาย งามพร้อม พู้นน่ะมอไซค์เขาจอดอยู่พู้น มันติดแม่น้ำมันก็เลยงาม พู้นไกลๆพู้นก็แม่น เพิ่นเอิ้นผักชีล้อมว่าซั่น เพิ่นพาเอิ้นว่า แต่ข้อยก็บ่รู้ดอกชื่อฝรั่งมันชื่อว่าอิหยังบุนี่ ผักชีล้อมก็ชีล้อมนำเพิ่นนั่นล่ะ ไปเก็บไปออม ออมใส่กบก็ได้ ออมใส่เนื้อก็ได้ ออมใส่ไก่ก็ได้ ผัดก็แซ่บ ลวกใส่แจ่วก็แซ่บ พู้นน่ะหมู่เจ้า ไปพาหมู่เจ้าไปเก็บบัดนี้ เก็บผักนำกัน อากาศเย็นเย็น ก็มีกลิ่นจักหน่อย แล้วแต่คนมักล่ะว่า พู้นน่ะงามงาม ผักชีล้อมว่าซั่นเพิ่นพาเอิ้น ลางคนละเอิ้นบ่คือกัน ลางคนละเอิ้นจั่งหนึ่งข้อยก็เอิ้นจั่งหนึ่ง เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่นซะแหล้วเนาะ อันนี้ก็เพิ่นพากินดอกแล้วค่อยกล้ากินข้อยก็ได้ มาใหม่ใหม่ก็บ่รู้จักเก็บกินดอกผัก งามงาม ขามันก็สีอยู่ในห้องมันก็สีสีม่วงจักหน่อย สีแดง แดงออกเขียวมงคลมันน่ะ นะ งามงาม เก็บผักเก็บผักจ้าเก็บผักสวีเดนนำกัน ผักชีล้อม บ่คือผักชีบ้านเฮาดอก ใบมันก็บ่คือ มีแต่ยอดงามๆ โอดตัวอยู่ เลิกงานแล้วเราก็ขับรถมาเสร็จแล้ว เวลาว่าง อากาศเย็น ใส่เสื้อกันหนาวมื้อนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อ ฝนตกหมดมื้อเมื่อวานนี้ เก็บผักจ้าเก็บผักมาเก็บผักนำกัน งามงาม จุ่มเดียวก็พอแห้งแล้วล่ะนี่ข่อย เขียวอุ่มลุ่มอยู่มีแต่ยอดงามๆ นี่มันเป็นหากมันเป็นเครือ เนี่ยหมู่เจ้าเมือง มันจะเป็นเครือจั่งซี้ หากมันแหม ก็ดึงแห้งแล้วมันก็เลยมานำกันซ้ำ พู้นน่ะทางพู้นก็ยอดงามๆอยู่ จ้ะ น่ะขึ้นมาอีกแล้ว เก็บกินไปลวกกินกับปลาแดกแก้วข่อย มาเขาไปแล้ว โอ้ยหนาว อากาศเย็น เย็นดังไปเลยล่ะ มื้อเย็นจ้อยๆแล้วพี่น้อง แต่มื้อเจ้า พู้นน่ะ ผัก ผักชีล้อมว่าซั่นเพิ่นเอิ้น งามงาม ลวกกินกับป่นก็แซ่บ เอ้อเอาไปอ่อมก็แซ่บ เฮ็ดหยังแซ่บหมด คันมัก แล้วแต่ผู้มักล่ะวะ โอ้ย มองดูล่ะ ยอดอวดตัวอยู่ งามงามจ้ะ เอาไปปลูกบ้านเฮาเด้อมึงเด้อเนาะ บ่ยังดอก ข้อยย้านมันสิดับหมดอยู่คันมันงามปานนี้ เอาไปปลูกบ้านเฮา เอาไปเผยแพร่ เอาไปปลูกหลายๆ อ้ายอากาศเย็น สงสัยมื้อนี้ติดลบแน่นอนเลยข้อยว่า พู้นน่ะ ใส่ชุดเกงมาเฮ็ดงานเด้อใส่ชุดเฮ็ดงานได้มาเก็บข้อย เฮ็ดงานแล้วเราก็ได้ลวงมาซ้ำมาเข้าป่า งามงามเดี๋ยวเก็บไป ฝากหมู่อยู่ หมู่อยู่ในเมืองมันมาเก็บบ่เป็น มีแต่กินเป็น <laughs> ก็บ่ได้ว่าเพิ่นล่ะว่า เจ้าของอยู่ใน บ้านอยู่ใกล้ บ้านเจ้าของปลูกไว้สิได้มาเก็บก็ได้ ฝรั่งเห็นเพิ่นก็ถาม หมู่เจ้าเก็บอิหยังว่าซั้น เขาว่าเก็บผัก เก็บผักไปกินซั้นดอก ข้อยมาเก็บผัก เพิ่นก็ถามผักอันนี้กินได้ซะบ่ว่าซั้นต้นอันนี้กินได้ซะบ่ว่าซั้นเพิ่นถาม ข้อยว่ากินได้ ฝรั่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดเพิ่นไปเอาไปเฮ็ดสลัดกินตัวนี้ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้จัก ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็กินได้ เพิ่นก็พากินแล้ววะผู้เฒ่าฝรั่ง เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดซุปบ่ เฮ็ดซุปแหน่เฮ็ดนั่นนี่แหน่แหละแล้ว ซุมเพิ่นว่าข้อยก็ลวกนี่แหล้ว ลวกกินกับแจ่ว กับป่น บางเทื่อก็พริกป่นก็ได้บีบบักนาวใส่แล้วก็แล้ว กินง่าย พู้นน่ะ เอ้ยเซาเก็บก็เสียดาย คันได้มาแล้ว งามคัก หม้องเดียวเต็มมือเลย โอ้ยอากาศเย็น พู้นน่ะซุ้มหนึ่ง พู้นน่ะข้อยเก็บหม้องเดียวข้อยก็พอแล้ว ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเก็บ ผักนอกอีก ป่าผักนอกเพีย พู้นน่ะแม่นหมดเลยน่ะ ผักนอก ผักนอกสวีเดน ผู้ลางคนเพิ่นก็กินผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินพู้นน่ะ หลายหลาย ข้อยหนาวมือเลยล่ะ งามงาม เก็บหม้องนี้ ก็งามคัก เพีย กอเดียวก็พอแล้วข้อยว่า ผักนอกแหม ผักนอกสวีเดน แม่นหมด ผักนอกจ้ะ พูดอ่ะ นำทางนี่แม่นหมดนี่ เหลืองก็เฮือนี่ก็แม่น ป่าผักนอก มาหมู่เจ้า เก็บเอา กอเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เอาแบบนี้เลยแล้วเราก็ไป ล้างอยู่บ้านเรา เอายากเถอะบ่อึ พูดอะ งามงาม ดินมันโลมอยู่ฝนตกเมื่อคืนนี่ เก็บกอเดียวก็พอกินแล้วนี่ คันมันงามอะ แล้วค่อยไปล้างอยู่บ้าน พู้นน่ะ กินกับซุปหน่อไม้ กับป่น ดูพู้นน่ะ แต่อากาศเย็นเย็น เก็บแล้วข้อยก็สิเมือบ้านแล้วดิเก็บแล้วล่ะเอากอเดียวก็พอ มื้อนี้ มื้ออื่นก็สิไปหาเลาะเก็บผักเสี้ยนอีก โอ้ย สะอ่อนมันงามอวดตัวอยู่ ผักผักอันนี้หยังก่อ ผักนอกอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักอีกแล้วว่าผู้หนึ่งแล้วว่า ผู้ลางคนละเอิ้นผักแว่นซะเดะ ข้อยก็เอิ้นผักนอกนี่แหล้ว ผักนอกข่อยผักแวนเจ้า <laughs> ผู้ละผู้ละคนละว่า มันแม่นผักมันแม่นผักนอกเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นผักแวนว่าซั่นเด้ข่อยก็ผักแวน ผักแวนอยู่นี่มันผักนอกข่อยว่าซั่นข่อยเอิ้น แล้วแต่เพิ่นเอิ้นดอก งามคักข่อยเอากอเดียวข่อยก็พอแล้วนี่ ก็กอเดียวอีหลีล่ะนี่ คุณเอาเจ้า ข่อยเอาหมดแล้วนี่กอเดียว กอเดียวหมดเลย พูดอะ งามงาม เก็บกอเดียวก็พอ มันหลาย แม่นหมดนี่จ้ะ ผักนอกสวีเดน พู้น ทางพู้นก็ ป่าผักเสี้ยนพู้นไกลพู้น นี่ก็ป่าผักดอก นี่ก็นอกคือกัน หลายหลาย เดี๋ยวก็เมือบ้านก่อนเด้อจ้ะบัดนี้ หนาวหลาย พาผู้เจ้ามาเก็บผัก แล้วก็อยู่บ้านซื่อๆอันนั้นก็น้ำด้วยนั่น คลองน้ำแม่น้ำใหญ่ๆมันอยู่ใกล้น้ำมันก็เลยงาม ไปเมือบ้านเฮาบัดนี้ เมือบ้านนำกันจ้ะบัดนี้ข้อยสิเมือแล้วไปมื้อหน้าข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเก็บ ไปหาเลาะเก็บผักเสี้ยนบ่คือผักหยังแหน่บุนี่หลายอย่างหลายแนว อยู่สวีเดนบ่อึดดอกแนวกิน ก็ยามหน้าร้อน คันดูหาว่า พู้นน่ะทางพู้นก็เป็นแม่น้ำเด้อจ้ะพู้น ฝั่งพู้น อันนี้ก็หมู่บ้าน หมู่บ้านคน หมู่บ้าน ไปฝั่งพู้นก็บ้านข้อยพู้นบ่ไกลบ้านดอก ขับรถบ่พอสิบนาทีฮอดเรือน มาฝากติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อ ข้อยหนาว ขากระต่ายสั่นแล้วล่ะ เท่านี้ล่ะจ้ะ ฝากติดตามนี้เด้อค่ะ